สวัสดีครับมาดูแนวทางหวยฮานอยวันวันอังคารนะครับ วันอังคารที่ สามสิบ นะครับ ผลเมื่อวานหลุดนะครับ โดนล็อกเข้าไปนะครับ แปด สอง แปด สอง เจ็ด ศูนย์ นะครับ หลุดหลุดนะครับจะซูมเป็นชัดๆขึ้นนะครับ ของวันอังคารนี่เป็นเลขล่าง ยี่สิบสี่ ตัวเลขที่เป็นเลขเลขเลข สี่สี่ นะครับ สี่สี่ บวก ยี่สิบสี่ ก็คือ ถึง หกสิบแปด นะครับ สี่สิบสี่ ลบ ยี่สิบสี่ คือถึงยี่ ยี่ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ ถึง หกสิบแปด นะครับ นะครับฮานอย หลุดตั้งแต่เอ่อ ตั้งแต่หลังจากวันที่ สิบห้า มาก็เข้ามาดีแล้วเพิ่งมาหลุดหลุด หลุดเมื่อเมื่อวานนี้นะครับ นะครับแล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลตอนตอนตอนเย็นกันนะครับ เลขเลขล่างที่ สี่สี่ นะครับ บวกขึ้นมาถึง ยี่สิบสี่ คือ หกสิบแปด ครับ แล้วก็ถอยลงมา ยี่สิบสี่ ตัวคือ ยี่สิบ ครับ เดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับตอนเย็นนะครับ